สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะอ้ำก็อยู่ในงาน
ครับผม อย่างแรกนะครับก็จะมีปลากัดครีบสั้นแล้วก็ครีบยาวอ่า
วันประมงน้อมเกล้านะคะครั้งที่สามสิบห้านะคะ
อย่างในการชมในงานนี้
อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะค่ะเดี๋ยวอ้ำนะคะ
ครับ อย่างข้างหลังคุณเหนียวใช่ไหมครับก็จะมีปลากัดครีบสั้นนะครับที่เข้าประกวดนะครับก็จะมีลักษณะเริ่มต้นจากที่เป็นครีบสั้นแล้วก็สีเหี่ยวอ่า
จะพาเพื่อนๆนะคะไปดูชมนะคะ โชว์จับจระเข้มือเปล่านะคะว่าจะตื่นเต้นนะคะแค่ไหนนะคะ
แล้วพอสีเหี่ยวแล้ว
อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะมาค่ะตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะตามมาตามมาเลยค่ะ
คนก็จะเพาะพัฒนาให้เขามีลวดลายสีสันสวยงามต่างๆนะครับ ให้มีสีสัน
จระเข้ในบ่อ
มีเพียงมือเปล่านะฮะ
ครับผม
กับใจล้วนๆ
ครับ เขาไม่ได้มาคนเดียวครับพี่มา
เขามากับใครฮะ
เขามาจากสิทธิ์ตัวเอง
ครอบครัวแม่ มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นี่นะฮะ ครับ อาจารย์นี่อยู่เป็นทีมเดียวกับติ๊กอสรพิษนะฮะ
ครับสามารถจับงูจงอางได้ด้วยมือนะครับ
นะฮะ ใช่ครับ
ไม่โอ้ยโอ้ยมาถึงแล้ว
เอาละครับจะล่อข้อมืออาจารย์เขาแล้ว
รับน้ำมนต์ไปแล้วหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นน้องๆอยู่ด้านหน้านะครับก็ นั่งลงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ
มานะฮะตัวนี้นะฮะ ลากออกมาก่อน เอาน้องลี่เล้งออกมาก่อนฮะ
อ้าวทำไปดูฟันนะครับดูฟันดูเขี้ยว
หมายถึงฟันจระเข้
จาน <laughs> ตัวนี้มีขู่ด้วย
อ่า
อย่าไปลากเล่นนะครับน้องๆเจอนี่ดู
ครับ น้องๆเจออย่าไปเล่นที่บ้าน
ใช่ ก็คนละตัว
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
จริงดุจริงๆเฮ้ย
เฮ้ย นี่นะฮะความรวดเร็วของ
นะครับนี่ของ
นี่ไงโอ้โห
ตกมันอาจจะได้รับน้ำมนต์นะครับ
ครับ ประวัติอาจารย์โอ้โหไปเอากระมังเคยมา
เป็นไง
แกก็ว่ายไปมา
ไปเจอ
ปรากฏว่าเอาจระเข้กลับมาให้แม่
แทนที่จะ
อ่าตั้งแต่วันนั้นมาแกเลยจับจระเข้เป็น
ไม่ธรรมดาจริงโอ้โห
หนังส่งหนังสือนี่แกไม่เรียนเลยฮะ
จับจระเข้ทั้งวัน
จับผู้หญิง
ใช่จับจระเข้
อ๋อครับ
แม่เผลอไม่ได้
ไม่ได้เลย
แซวอาจารย์ตลอด
ใช่แล้วอาจารย์ก็มา
เค เอฟ ซี ต้องเข้าแล้วนะครับปีหน้า
อ่า แล้วตึงนะตึงทั้งตัวเลย
นี่ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงนะตึงทั้งตัวเลย
ภารกิจแรกดีกว่าครับพี่ใหม่ภารกิจแรกที่อาจารย์จะโชว์ให้ดู
ครับคืออะไรฮะ
นอกจากจับจระเข้ด้วยมือเปล่าแล้วเนี่ย
นะครับ
อาจารย์จะจับจระเข้ขึ้นมาสวัสดี อ่า say up good afternoon
อะไรนะขออีกทีครับ
say good ชมนะฮะ say hello หนีห่าวซินเจ้าขอบใครนะฮะเป็นท่าแรก
มีอ้าวเอ้ยโอ้ยโอ้โห
ตบจระเข้ให้จมน้ำตายไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยจระเข้ที่ไหนจมน้ำตายพี่มะ
เอาเหรอแม่เห็นตั้งท่ากดซะอย่างดี
ไม่มี โอ้โหพี่มาดูฟองฟดเลย
คลองจระเข้
อาจารย์ตก
แม่ไม่มี โอ้คุณนี่เผลอไม่ได้ตาดีซะด้วย
ผมสังเกตตลอดเวลา
เอาเหรอ
ตอนนี้จระเข้จะตายเพราะอาจารย์ครับนี่แหละ
ครับผมครับขี้แตกไปแล้ว
ไม่ใช่นะ โอ้โหคุณก็พูดไป
ล้อเล่น
ครับ
จระเข้ของเรานี่
อ่าแข็งแรงทุกตัว
ใช่ครับดุร้ายนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ครับ
ครับสำหรับท่าแรกนะครับใครมีมือถือยกขึ้นมานะครับแล้วก็ถ่ายที่จังหวะ
ครับ เฮ้ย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 โอ้โหโหสั่นครับพี่สั่น สั่นแล้วสั่นแล้ว แล้ว โอ้โห น้องลี่เล็กพี่มา
โบกมือ
ขึ้นมาแล้ว ถ่ายรูปได้เลยนะฮะ ใครสามารถไลฟ์สดนะฮะไลฟ์ได้นะฮะ
โบกมือบ๊ายบายให้กับอาจารย์ด้วยครับ
โอ้โหลี่เล้งคนเก่งของเราขึ้นมาแล้ว ขอโบกมือนะครับโบกมือทักทายกับ ลี่เล้งยังไงลี่เล้ง ลี่เล้งเอ้ย ตื่นเต้นคนเยอะ
เอาละ
อ้าวยกมือหน่อยลี่เล้งฮึบ อ้าวฮึบ
ยกขวา
อ้าวยกฮึบ
หมายถึง
อ้าวอ้าว โอ้ลี่เล้งง่วงแล้วอาจารย์
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบเออสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยหลับไปแล้วอาจารย์
โอเคครับ จะรีบไปไหนอาจารย์บอก
ลี่เล้งบอกเอ๊ะ
น้องๆยังถ่ายรูปผมแล้วคนอะไรทะเลาะกับจระเข้ทุกวัน อ้าวฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
จะยกไม่ยก ถ้าไม่ยกอาจารย์ยก
เอาฮึบฮึบ ขวาลูก ลี่เล้งลูก ทำมาหากินหน่อยลูกเออเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอาจารย์ต้องยกเองนะฮะลี่เล้ง
นี่อาจารย์ยกให้ดู
ลี่เล้งหลับแล้ว หลับกลางอากาศ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอเคครับสำหรับโชว์แรกขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ต่อยด้วย
ครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบนะฮะ
น้องๆหนูๆอันนี้ต้องใช้สมาธินิดหนึ่ง
ใช่ครับตอนนี้กำลังคลึงอยู่ที่หลังน้องโรส
โอ้โห
ตอนนี้น้องโรสเริ่มเคลิ้มแล้วครับพี่มา
แค่รูปผมยังไม่กล้ารูปเลย
ขัดเท้าของน้องโรสดูซิว่าเล็บยาวหรือไม่
เช็คเล็บขบให้น้องโรสด้วย
หมายถึงเล็บขบของจระเข้
ใช่ครับ
จระเข้ที่ไหนมีเล็บขบครับพี่มา
เพื่อมี
อ่านี่โอ้โหเล็บติดคมกริบ พี่แจ็คบอกขอเช็คอีกรอบหนึ่งด้านซ้าย
อันนี้ทุกอย่างต้อง นิ่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆหนูๆอย่าทำตาม อันตรายมากๆนะครับการไปอยู่ในน้ำกับจระเข้ที่ปราดเปรียวว่องไว
จระเข้น้องรถ เล็บของเขาคมกริบจากใบมีด
เดี๋ยวจังหวะนี้ทุกท่านเตรียมมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ
ครับ
จะเป็นฉากสำคัญที่
ครับ
คนและจระเข้จะจุมพิษ
พี่มาร์กล้ากล้าลงไปจุมพิษไหมฮะ
ผมกลับไปจุมพิษในการทำภารกิจนี้นะครับ
ครับ
จานเริ่มคืบคลานเข้าไปใกล้จระเข้มากขึ้นแล้วนะครับ
ครับ สังเกตดีๆนะฮะพี่มา
ครับ
สังเกตที่อาจารย์ต่อยครับ นั่งหลับไปแล้วฮะ
ลุ้นนั่งลุ้นนั่งลุ้น
อ๋อนั่งลุ้นนะไม่นั่งหลับนะ
เอาละครับตอนนี้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมานะครับพร้อมกับส่งกำลังใจให้อาจารย์
จุมพิษกับจระเข้แล้วโอ้โห ตบมือดังครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ โอ้ยเสียวจระเข้ซวบหน้าเหลือเกินโอ้ยมาอีกแล้วนะโอ้โหตัวอิจฉาพี่มา
เรียบร้อยครับจบไปแล้วนะสำหรับภารกิจที่สองน้องประทุยกำลังจะขึ้น บนแท่นแสดงแล้วนะ ฮึบ บอกแล้วนะครับไม่ง่ายเพราะฉะนั้น
ครับเป็นไงฮะ
ใช้คาถา
คาถาอะไรฮะ
คาถาเรียก
เรียกจระเข้
นี่เรียกแล้วมา
มา มาสิ
มาเรียกจระเข้
เรียกลูกศิษย์ครับ
เรียกอาจารย์นิคม
อ่า
ด่วนเลยนะฮะด่วนเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เริ่มหอบแล้วนะฮะ
หมายถึง
อาจารย์ อาจารย์นิคมรับไม้สองครับ
มา
ช่วยกันดึงจระเข้ขึ้นมา
อ่ะ มา
จระเข้ยักษ์ครับตัวนี้สามเมตรกว่า
โอ้
ฟันแหลมคมนะครับนี่ขึ้นมาโชว์ตัวแล้วนะครับ เราจะทำในภารกิจถัดไปกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรโชว์แต่ก่อนอื่นก่อนใด ต้องเอาน้องขึ้นมาก่อนกว้างๆสวยๆโชว์ท่านผู้ชมใครมีกล้องอยากเห็นฟันจระเข้สวยๆยิ้มกว้างๆก็รอดูนะครับตอนนี้อาจารย์เริ่ม
ครับ
เป่ามนต์คาถาแล้ว
ครับ
บอกหนูเอ้ยอย่าให้อาจารย์ขายหน้าเหมือนรอบที่แล้วเด้อ
อ่ะลองดูซิว่าจะสั่งได้ไหม
แล้วก็
เฮ้ย โอ้
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องจระเข้และอาจารย์นะครับผม น้องทำสำเร็จแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
แต่อันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่ม
โอ้ยอันเนี้ยเนี่ย
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความเสียวครับพี่ใหม่
ยังมีมากกว่านี้เหรอครับ
อาจารย์บอกว่า
อ่ะฮะ อ๋อจะเอาหัวเข้าไปนะอาจารย์ อ่ะ
น้องๆหนูๆอยากให้เอาหัวเข้าไปไหม
อ๋อ ใครอยากเห็นอาจารย์เอาหัวเข้าไปในปากพี่มาทุยครับยกมือครับ โอ้ยอาจารย์เอ้ยยกเยอะเลย
ไม่รอดแน่
เอาไงดีอาจารย์จัดไหม ฮะ
ไม่ไม่ต้องถามเลยเด็กๆบอกเอาหัวเข้าไปเลยอาจารย์
เอาเลย ทำไมฮะ อ๋อ
เออ นี่ครับเจ้าลูกโป่ง
สังเกตให้ดี ฮึบ มาเลยจระเข้มา
มา
จระเข้ฮะ
เฮ้ย
อ้าว
คาถาเดิมเลยนะส่งต่อให้อาจารย์นิคมครับมานี่
ลูก เราก็นึกว่ามีคาถาดีที่ไหนได้ให้ลูกศิษย์แทน
ขอสาว
ครับ ไก่ทองแห่งลุ่มน้ำตาปี
เคาะไปเบาๆนะครับ
เนี่ย
มาแล้ว
แกเป็นลูกศิษย์ที่ไม่กลัวจระเข้ครับจระเข้ภาคใต้นี่แกปราบมาเรียบครับ
ไม่ธรรมดาครับคนนี้
ไก่แค่เอาลูกโป่งเข้าปากจระเข้จะยากสักขนาดไหน
ใช่
ดูความแข็งแรงดูจิตใจนะมือนี่ต้องไม่สั่นนะฮะ มือนี่จะไม่สั่นเลยนะฮะสังเกตดูนะฮะ
ตอนแรกก็จะไม่
แล้ว
แน่
โอ้ ว่างๆไปตรวจไทรอยด์ไว้นะฮะแหมสั่นสั่นขนาดนี้
อาจารย์บอกยาก สั่นสู้ครับสั่นสู้ อ่าครับตอนนี้ลูกโป่ง
อ่ะ มา โอ้โหสั่นยับเลยตอนแรกคิดว่านิ่ง
โอ้โห
โอ้ยลุก
โอ้ยโอ้ย
อ้าว เฮ้ยหมุนตาม
โอ้โห
โอ้โหนี่อันนี้สั่นเพราะอะไรครับเนี่ย
หนาวหนาว
หนาว
จบจบรอบเมื่อกี้ไปยืนตากแดดอยู่
ผมว่าทำไมไปยืนอยู่ตรงข้างไอ้อันนี้ฮะ
เอาละครับตอนนี้ จับตาดูดีๆครับ
ครับ โอ้โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้โหดูหัวของเนี่ยฮะ
โอ้
เปรียบเสมือนหัวของไก่ทอง
โอ้ย
แล้วเข้าไปถึงลิ้นไก่จระเข้
ใกล้มากๆโอ้ย โอ้ โอ้
โอ้อืม อืม โอ้โหโอ้โห ฮึบอ้าวโอ้โหเข้าคอไปแล้ว
อะ อันนี้
อาจารย์เอาซะลึกเลย
เซฟซ่อนเงินเซฟซ่อนเงิน
อาจารย์บอกขออีก อากว้างๆครับเจ้าคอกโคไดแบงค์ของเราพี่ปทุย ดูนะฮะแล้วเงินค่อนข้างที่จะอยู่ลึกซะด้วย
ที่เก็บมีเยอะแยะนะครับเก็บในปากจระเข้ซะอย่างนั้น
ใช่ครับ อุ้ยอ้าวโอ้โหดูลิ้นกระดกกลืนเอื้อกเอื้อก
โอ้โห
ศิษย์มีครูนะฮะอย่าเล่นนะฮะ
ของแบบนี้ว่าแล้วก็
ไม่เชื่ออย่าลาบหมู
ลบหลู่อย่าทัก
เฮ้เฮ้เชื่อ
เดี๋ยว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 
คนครับ หัวใจจะเต้นรัวๆขอความกรุณานะฮะเด็กๆเงียบสักครู่นะฮะ
เงียบก่อนนะครับจังหวะนี้
โอ้โห เมื่อกี้เขี้ยวฟุบเลย
เหลือไหมเหลือไหมเหลือ
อาจารย์ยังไง
เหลือนิ้วเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าย
อาตบมืออาจารย์ด้วยครับโอ้โหสุดยอด โอ้ยหวาดเสียว โอ้ย โอ้โหการแสดงรอบสุดท้ายโชว์สุดท้ายก็จบลงแล้วนะฮะ
ครับสำหรับภารกิจของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะ